ด้อยค่ากฐิน ใครลดความสำคัญของกฐิน กฐินเป็นทานพิเศษ เป็นกาลทาน เป็นสังฆทาน เป็นกาลทานพิเศษ มีเงื่อนไขที่เกิดจากพระบรมพุทธานุญาตขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่มีพุทธานุญาตให้ภิกษุ แสวงหาผ้ากฐิน หลังจากออกพรรษาแล้ว1 เดือน แต่เป็นการแสวงหา ผ้า อย่างผ้าบังสกุล ผ้าที่เปื้อนด้วยฝุ่น ผ้าที่เขาทิ้ง การแสวงหาผ้ากฐินในสมัยนั้นเป็นการแสวงหาที่ยาก ไม่เพียงแต่เป็นผ้ากฐินเป็นผ้าทั่วไป ผ้าจีวร ผ้าสบง ก็จะได้แต่ละผืนนี่เป็นเรื่องที่ ยากมาก แต่ในขณะเดียวกันก็ได้มาอย่าง ถูกต้องชอบธรรม ไม่ให้ได้มาจากการเลียบเลียบเคียงเคียง การพูดแนะนำการทำนิมิต แต่ทุกวันนี้เราจะเห็นพระภิกษุชวนให้ไป ทอดกฐินบ้าง แนะนำให้ไปทอดกฐินวัดอาตมายังไม่มีกฐินเลย ยังไม่มีเจ้าภาพเลย บางรูปบางวัดถึงกับร้องไห้ไม่มีคนทอดกฐิน บางวัดก็ไม่ยอมรับน้อยอกน้อยใจ ไม่มีได้กฐินน้อย การแนะนำอย่างนั้น การเลียบเคียงอย่างนั้น การบอกตรงๆอย่างนั้น มันไม่เป็นกฐิน มันผิด เพราะฉะนั้น ญาติโยมชาวพุทธก็ไม่ควรที่จะไปสนับสนุนอย่างเมื่อปี หลายปีที่ผ่านมา มีพระร้องไห้ ไม่มีคนทอดกฐินก็มีชาวพุทธ สงสารโอนเงินไปเป็นล้าน นั่นเป็นการสนับสนุนที่ไม่ถูกและไม่เป็นกฐิน ถ้าจะเป็นผ้าป่าเป็นทุนสนับสนุนอย่างอื่นก็ว่าไป แต่ไม่ควรไปเอ่ยชื่อกฐิน ที่อยากปรารภก็คือว่าคนที่ด้อยค่ากฐิน ก็คือพระสงฆ์เอง คือชาวพุทธเอง คือพุทธบริษัทเอง มัคคทายกเอง เพราะว่าการที่จะพระไปแนะนำไปเลียบเคียงเคียง ไปชักชวนให้มาทอดกฐินนั้น เป็นเรื่องที่ทำไม่ได้ ทำได้แต่ไม่ใช่กฐิน กฐินดอก ผิดหลักการผิดเงื่อนไข ผิดความเป็นพิเศษมันก็กลายเป็นการทานปกติ เราก็มักที่จะไปอวดอ้างว่าเป็นทานที่มีมหากุศลมากได้บุญมาก อันเนื่องจากพระพุทธเจ้าแต่เราละเลยเงื่อนไขอย่างไรก็ตาม กฐินก็คือผ้า จะมาเป็นผ้าสบงผ้านุ่งก็ได้ จะมาเป็นผ้าห่มคือผ้าจีวรก็ได้จะมาเป็นผ้าสังฆาติผ้าห่มก็ได้ จีวรผ้าคลุม สบงผ้านุ่งจีวรผ้าคลุม สังฆาติผ้าห่มก็ได้ฉะนั้น วันนี้ก็เลยมาปรารภว่าอย่าลืมหลัก คำว่ากฐินก็คือผ้า ส่วนบริวารอย่างอื่นมีก็ได้ไม่มีก็ได้ วันนี้พามานั่งอยู่ในบริเวณหน้า วัดเสน่หาพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม นี่ก็คือโบสถ์นี่คือศาลาบริเวณหน้าวัดจะมีต้นไม้ อันนี้ก็ยังมีคณะที่มาเก็บกู้เต็นท์ที่มาทำบุญกฐินเมื่อ วันที่ เท่าไหร่ละวันที่ 20วันที่ 31 ที่ผ่านมาซึ่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นำโดยท่านอนุชา สะสมทรัพย์ นำคณะกฐินมาทอดผ่านพ้นไปตอนนี้ก็ยังมีเก็บกู้เต็นท์ยังไม่เสร็จดีว่าจะไปนั่งอยู่ข้างหน้าวันนี้ก็ให้เห็นแค่นี้ก่อน ก็ขอฝากข้อคิดท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเอาไว้เพียงเท่านี้ หน้าวัดอาจจะไม่สงบดีนักนะ นี้เป็น ผมอัปโหลดลง ต้นไม้จะเยอะวัดเสน่หา มีต้นมะขามต้น นี่ก็พระอุโบสถ เอาละ